น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลยการันตีนะครับได้จริง 100% ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ
วันนี้เราก็อยู่กับเว็บ MVP Zone นะครับในเว็บก็มีอะไรบ้างมีทั้งเติมเกม Free Fire เติม spin นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีสุ่มเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเข้าสู่ระบบกันก่อนสำหรับวิธีการเข้าสู่ระบบที่ง่ายที่สุดก็เพียง Facebook เท่านั้นนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าระบบนะครับผมก็มีหลายช่องทางให้เลือกมีทั้งธนาคารนะครับแต่ทางที่ง่ายที่สุดคือ True Money นั่นเองนะครับหรือว่า True Wallet นั่นเองก็ก๊อปเบอร์ตรงนี้ไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดโอนนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาเลขที่อ้างอิงมาใส่ด้วยนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเครดิตก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย150 เครดิตนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันนะครับในสุ่มก็มีทั้งสุ่มของรางวัลสุดพิเศษและก็ยังจะมีในส่วนของสุ่มเพชร Free Fire ด้วยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเพชร Free Fire กันมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเปิดมาได้เฮ้ยฮัลโหลเปิดมาได้172เพชรเลยเหรอครับโอ้โหตั้งแต่ต้นเกมเลยนี่ครับผมมาลองกดครั้งที่2กันนะครับทุกคนมาสุ่มไปครับ10เครดิตครับทุกคนเพียงแค่10เครดิตเท่านั้นนะรอบที่2อ้าวเย็ดเข้ <laughs> ไม่ได้รับของรางวัลไม่เป็นไรเดี๋ยวอีก1ครั้งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ มาสุ่มกันต่อครับทุกคนโอเคครับเฮ้ยโอ้โห 3,697 เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาดูรางวัลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คลิกไปเลยนะครับแล้วก็นำเลขรหัสของรางวัลไปกรอกใส่ได้เลยนะครับสำหรับเติมเกมนี่แล้วก็มาเติมใส่ไปเลยนะครับกดยืนยันเห็นไหมเข้าจริงๆนะครับแค่นี้ก็เข้าแล้ว 3,000 กว่าเพชรนะครับโอ้โหเห็นไหมเข้าจริงๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ MVP Zone นะลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม
เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาวหน้า Free Fire ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเราอยู่กับช่อง 1998 สวัสดีเย็ดเกมบัตฟักเกอร์กับพี่แน็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับบอกเลยว่าวันนี้ GM แจกของหนักจริงๆนะครับแจกเต็มแจกหนักนะครับผมพี่ก็จะมาอัปเดตให้สำหรับชาวสายฟรีนะครับรวมไปถึงกิจกรรมชวนเพื่อนว่าเฮ้ยมีคนถามเข้ามาค่อนข้างที่เยอะเฮ้ยพี่ทำไมผมไม่มีอันนู้นทำไมผมไม่มีอันนี้เหมือนคนอื่นบางคนก็สงสัยนะครับพี่ตอบคอมเมนต์ให้ได้ไม่หมดนะครับเลยจะมาตอบในคลิปนี้และที่สำคัญนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วบางคนก็ไม่ได้นะครับพี่ก็เลยจะแจกเพชรนะครับผมสำหรับคนที่ทำตามกฎและกติกานะครับ2รางวัล2รางวัลแค่นั้นเองนะครับขอแค่ ไม่มีอะไรมากรอฟังกติกาให้จบนะครับผมสำหรับข้อแรกในการกดไลค์กติกานะก็คือกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยกดไลค์คลิปนี้ไม่จำเป็นต้องแชร์นะครับไม่จำเป็นต้องแชร์สำหรับพี่นะขอแค่กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้แล้วกันเนาะจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับจะแจก2รางวัลด้วยกันนะครับผมก่อนที่จะเข้าคลิปนี้กันสำหรับใครที่อยากได้โค้ดในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืน Creator Gun Box นะครับผมสามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับจะทิ้งไว้ให้ตัว i และก็ท้ายคลิปอีกเช่นเคยก็ใช้ได้แค่วันนี้วันเดียวนะก็จะหมดแล้วนะครับก็จะมีโค้ดใหม่เข้ามาอีกเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้อีกนั่นเองนะครับมาโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรม top up เติมเพชรสะสมอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากได้ skin ice wall นะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับสายฟรีนะครับผมที่พี่ได้พูดไปว่า GM แจกหนักเนี่ยแจกอะไรบ้างนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูเลยสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับ นี่หน้ากิจกรรมไม่มีอะไรนะครับหน้า FFCH นั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เลยเป็นกิจกรรมแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับกิจกรรม login 7 วันในที่สุด สกินรถสปอร์ตก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะฟรีได้นะพี่ของดีของ rare แบบนี้มูลค่ามากกว่า 3,000 เพชรเลยก็ว่าได้สำหรับสกินรถนะอันนี้ก็เป็นสกินรถใหม่นะครับผมแบบของใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าโคตรสวยโคตร rare โคตรเท่นะครับเป็นไอเทมพิเศษของ FFCH โดยเฉพาะเลยนะครับก็ไม่ยาก login ครบ 7 วันได้เลยนะครับกิจกรรมเขาก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงนะครับประมาณสิ้นเดือนเลยประมาณวันที่30 ตุลา30 พฤศจิกายนนะครับผม <laughs> ลืมเดือนเฉยทุกคน <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับวิธีการรับสกินรถนะครับรวมไปถึงนะครับนี่ Hyper Step นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกรูปโปรไฟล์ banner นะครับผมก็สามารถกดรับได้นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น้องๆถามเข้ามานะครับผมสำหรับพี่ผมมีคนนู้นไม่มีคนนั้นไม่มีเอ๊ะยังไงงงสงสัยนะครับก็ดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับตรงลูกศรที่แชร์ ตรงที่พี่ชี้อยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะ เปิดให้ดูนะครับแล้วก็มาตามกลับมานะครับนี่บางคนก็ขึ้นอย่างของพี่นะครับบอกเฮ้ยพี่มันไม่มีที่ให้ใส่ UID เลยทำไมมันไม่มีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำไมของพี่มีตอนนั้น ก็ถ้าไม่เข้าใจไปดูลงคลิปที่ตัวไอกับท้ายคลิปแต่คลิปนี้จะบอกคร่าวๆนะครับผมบอกแบบ แก้ข้อสงสัยนะครับก็ประมาณว่าคนที่เล่นอยู่ทุกวันนะครับหรือว่าแบบไม่ได้ออฟไลน์ประมาณ7วันอ่ะถ้าไม่ได้ออฟไลน์ประมาณ7วันนะครับจะไม่สามารถมีช่องตามกลับมาที่ใส่ UID เพื่อนได้นะครับฟังไว้ดีๆสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับอย่างพี่เนี่ย เข้าทุกวันก็จะไม่สามารถมีช่องตามกลับมาแต่พี่แนะนำให้มี ID ไก่สักหนึ่ง ID ก็ได้นะอย่างที่พี่ได้ทำคลิปเมื่อวานนะครับจะมี ID ไก่ ID นั้นพี่จะไม่เคยเข้าเลยนะครับก็แบบออฟไลน์ประมาณเป็นเดือนน่ะแล้วก็พอเข้ามานะครับผมก็จะมีช่องให้ใส่ UID ตามกลับมานั่นเองนะครับก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับ <laughs> ก็ไม่แนะนำละกันก็พูดนิดๆหน่อยๆละกันก็ มี UID ไก่ก็ได้เนาะสักตัวหนึ่งนะไว้รับของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคก็จบไปนะครับสำหรับข้อสงสัยแต่ถ้ายังสงสัยอะไรอยู่สามารถคอมเมนต์บอกได้ คอมเมนต์ถามพี่ได้พี่ไม่ว่ากันนะครับผมโอเคในส่วนของเรื่องแจกเพชรฟรีของพี่2รางวัลกฎกติกาคืออย่างแรกคืออะไรอย่างแรกคือกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ยังไม่หมดเพียงนั้นมีแค่2ข้อนะครับข้อที่2อย่าลืมคอมเมนต์ UID ไว้นะครับคอมเมนต์ UID ไว้แค่นั้นเองคอมเมนต์ UID ไว้แล้วพี่จะจัดสุ่มนะครับจับสุ่มนะ2รางวัลและที่สำคัญเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเติมให้ดูเลยน่าจะเป็นคลิปหน้านะน่าจะเติมประมาณคลิปหน้านะหมดเขตประมาณสักหมดเขตสักเที่ยงคืนวันนี้ละกันสำหรับคนที่ อยากได้เพชรฟรี2รางวัลพี่แจกฟรีๆ2รางวัลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ M4A1 นะครับที่มาในตู้สุ่ม Lucky Royale ใหม่ล่าสุดพี่ก็มีบัตรฟรีอยู่ประมาณ26ใบอย่าเรียกว่าบัตรฟรีดีกว่าเป็นบัตรแบบลดราคา <laughs> โอเคในนี้นะครับสำหรับปืน M4A1 กระบอกนี้นะครับผมสำหรับค่า stat เดี๋ยวเราพูดถึงกันก่อนเลยว่าอัตราการยิงบวก2ลั่นไวแบบเพียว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 หัวแตกกระจายนะครับสำหรับปืนนี้และที่สำคัญบวกความแม่นยำนะครับแต่ลบความเร็วเวลาเราเคลื่อนที่นะครับผมก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันไม่ใช่ปืนชาร์จอยู่แล้วนะครับก็ไม่เสียหายอะไรนะครับนี่ลักษณะปืนก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันดูซิว่ามันจะได้ง่ายหรือได้ยากนะครับมา10ใบแรกครับจัดไปโอ้โหกล่องไม่ทองเย็ดเข้กล่องไม่ทองโอกาสออกมันน้อยนะครับทุกคน <laughs> ได้ MCA 1แบบ <laughs> เกลือมานะครับผม <laughs> โอเคโอเคกดตกลงไปครับอีก10ใบครับจังหวะนี้ดูซิว่าจะออกหรือไม่ออกน่าจะยังไม่ออกนะครับผมเพราะว่าออกยากออกเย็นอยู่นะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะและที่สำคัญออกมาแล้วนะครับ24ชั่วโมงนะ 24 ชั่วโมงออกมาแล้วนะครับแต่ถาวรยังไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดรับบัตรฟรีก่อนบัตรฟรีมีทั้งหมดตอนนี้7ใบ8ใบแล้วนะครับ9ใบนะครับขาดอีกใบเดียวเองทุกคน จะได้กด10ครั้งนะครับไม่เป็นไรเราจะกด1ครั้งนะกดแบบไวๆโอ้ยเค ถาวรเฉยซ้ำเฉยครับมาต่อครับยังครับยังไม่มา ยังไม่มาครับกล่องยังไม่ทองยังไม่มีแรงเดินครับเหลือ6ใบสุดท้ายมายังไม่ออกนะครับทุกคนออกยังไม่ออกนะครับทุกคนออกยังไม่ออกนะครับทุกคน ใบท้ายหรือเปล่าใบท้ายแล้วหรือยังใบท้ายแล้วหรือยังยังนี่อีก2ใบท้ายครับทุกคนอ๋อกดจนเหนื่อยอ่ะบอกเลยกดจนเหนื่อยอ่ะมา ไม่ออกว่ะทุกคน <laughs> มันไม่ออกนะครับผมก็รู้สึกว่าจะออกค่อนข้างยากอยู่ถ้าใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับสำหรับ skin ปืน M4A1 ตัวใหม่ล่าสุดเลยสำหรับอาวุธแห่งชัยชนะและท้าทาย ชื่อก็เฟี้ยวแล้วนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นมีน้องๆถามเข้ามากันอยู่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับบางคนที่สั่งซื้อเสื้อไปนะมาที่กิจกรรมประกาศนะครับหลังจากนั้นนะตอนนี้มันจะมีเช็คได้นะนี่ Free Fire Collection นะครับผมก็กดเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับคนที่สั่งซื้อเสื้อไว้นะครับ สั่งซื้อชุดเนี่ยไอ้พวกชุด ไม่ว่าจะเป็นเซตบุรบินนะครับติ๋วเซียนหญิงนะครับอะไรประมาณนี้นะคือแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เสื้อมันจะจัดส่งสักทีพี่ผมซื้อไว้ตั้งแต่ อ๋อตั้งนานแล้วนะแต่เมื่อไหร่จะได้นะครับสามารถไปดูได้ที่ประวัติการซื้อตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นประวัติการซื้อแล้วไงต่อกับพี่ผมไม่รู้ <laughs> กดมาที่รายละเอียดได้เลยนะครับนี่กดที่รายละเอียดหลังจากนั้นนะครับนี่ก็ติดตามสถานะสินค้านะครับตอนนี้นะครับก็สั่งจองสินค้าตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 10 นะครับผมแล้วก็ผลิตสินค้าอยู่นะครับผมผลิตสินค้าอยู่ตั้งแต่วันที่ 21/11 ก็คือเดือนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้จัดเตรียมสินค้านะครับแล้วก็ยังไม่ได้ส่งนอกแต่มันจะขึ้นสถานะให้เราเรื่อยๆนั่นเองอันนี้ก็บอกไปสำหรับคนที่ สั่งซื้อเสื้อไว้แล้วยังไม่ได้และสงสัยนะครับว่ามันทำไมไม่ได้วะอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้สามารถไปตรวจสอบเช็คสถานะกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกิจกรรม login เนี่ยโคตรดีเลยนะครับสำหรับสกินรถตัวนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็อยากได้เพชรอย่าลืมดู2ข้อกฎกติกาที่พี่ให้ง่ายๆเลยนะครับไม่เคยเรียกร้องอะไรมากมายแจกคือแจกตามที่บอกนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงนี้เท่านี้นะครับผมเจอกัน EP หน้ากันอีกเช่นเคย EP นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย